ครับผมสวัสดีครับมาครับมามามาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่บูธจากช่อง Paper Happy อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทำซองรูปหัวใจกระดาษกันนะครับแบบนี้เลยนี่นะครับเป็นซองรูปหัวใจนั่นเองนะครับเอาไว้ใส่จดหมายรัก นี่นะครับหรือว่าอะไรต่างๆไว้ในนี้นะครับแล้วก็เอาไปมอบให้กับคนที่เราชอบคนที่เราแอบรักหรือว่าคนที่เรารักได้เลยครับทุกคนแบบนี้เลยนะมีวิธีการทำแบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวไปทำพร้อมกับพี่บูธเลยนะครับโอเคมามาเริ่มทำกันเลยนะครับทุกคนให้ทุกคนนะครับเตรียมกระดาษ A สี่ ขึ้นมาหนึ่งแผ่นนะครับใช้เป็นสีอะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่บูธจะใช้เป็นสีขาวนะครับ โอเคครับหลังจากที่เตรียมกระดาษ A สี่ ขึ้นมาแล้วนะครับให้ทุกคนพับเป็นครึ่งกลางแบบนี้เลยครับ ประมาณนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการกางออกแฟบนะครับแล้วหันมาทางด้านนี้แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับพับเป็นสามเหลี่ยมเข้ามา ทางด้านขวาแบบนี้เลยครับ นี่เลย เงียบแล้วก็รีดเลยครับเสร็จแล้วเราก็ทำการกางออกครับฟึบ แบบนี้นะครับแล้วก็พับทางด้านซ้ายเข้ามาเลยครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราพับทางด้านซ้ายเข้ามาแล้วเราจะเหลือกระดาษแบบนี้ใช่ไหม ต่อไปครับให้ทุกคนพับกระดาษส่วนนี้ครับเข้ามาเลย แบบนี้เลยครับ นี่นะเสร็จแล้วก็กางออกเลยครับ เห็นไหมเราจะได้รอยแบบนี้นะครับแล้วก็กางออกเลย นี่นะครับขั้นตอนต่อไปครับพับส่วนนี้นะครับประกบมันเข้ามาแบบนี้เลย โอเคนะครับ เราจะได้กระดาษแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจับตรงนี้นะแล้วก็พลิกขึ้นไปปุ๊บนี่นะครับ ต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปก็แค่พับส่วนนี้ครับเป็นสามเหลี่ยมลงมานะเห็นไหม นี่นะครับทุกคน ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายต่อเข้ามาเลย ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราทำการพลิกนะครับผมก็พลิกแบบนี้เลยฟึบอ่านะครับ เสร็จแล้วนะครับเอาในส่วนของปลายแหลมหัวปลายแหลมมันลงมานะครับให้เสมอกับช่วงกากบาทตรงนี้เห็นไหมนี่นะครับจะมีรอยกากบาทอยู่ เราก็เอามันมาจรดตรงนี้เลยแบบนี้ครับแล้วก็กดๆข้างบนทำรอยครับฟึบ โอเคนะครับพอได้แบบนี้เราก็ทำการพลิกอีกหนึ่งรอบครับ ฟึบอ่า นี่นะครับหลังจากที่พลิกมาเราจะได้กระดาษแบบนี้ใช่ไหมขั้นตอนต่อไปก็ไม่ยากครับเดี๋ยวมากางกางกางส่วนนี้ออกแบบนี้เลยครับนี่นะครับ แล้วก็สังเกตมันจะมีเส้นตรงนี้ใช่ไหม เอาเส้นตรงนี้ให้มันเสมอ กับเส้นนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมขอบกระดาษตรงนี้นะครับ แล้วก็พยายามรีดโอเคนี่นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับเส้นกับขอบตรงนี้ เสมอกันเท่ากันนะครับ แบบนี้เลยครับทุกคน ขั้นตอนต่อไปเลยนะขั้นตอนต่อไปก็ไม่ยากครับพับส่วนนี้ครับนี่นะครับหันมันลงมา นี่เลยนะครับ เสร็จแล้วก็พับส่วนหัวมันลงมานิดนึงครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งครับ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เราจะได้แบบนี้ใช่ไหม ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราทำการพลิกมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ฟึบ นี่นะครับ เห็นไหม เหมือนรูปหัวใจแล้วนะ เสร็จแล้วเอียงกระดาษมาทางด้านนี้ครับ หมุนมาเลยนะครับ หมุนกระดาษมาทางด้านนี้ แล้วก็พับส่วนนี้เข้าไปครับ นี่นะ แบบนี้เลยครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ทำอีกฝั่งหนึ่งครับ หมุนมา ฟึบ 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 พับฝั่งนี้เข้าไปเลยครับ อ่า ประมาณนี้แหละนะครับ เสร็จแล้วเราก็หันกลับมาฝั่งเดิมแบบนี้ครับ แล้วเราก็พับส่วนนี้เข้าไปครับ โดยให้มันเสมอกับขอบตรงนี้ครับ นี่ นี่นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็รีดทำรอย ชึบ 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 เสร็จแล้วก็กางกลับมาครับ โอเคครับ จังหวะนี้แหละ เดี๋ยวเราหากาวขึ้นมานะครับ เอาเป็นกาวอะไรก็ได้นะ ที่เรามีอยู่ครับ เอามาติดเลย ติดแบบนี้เลยครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะ เสร็จแล้วครับ เราก็พับมันกลับไปแล้วเอามันสอดไว้ด้านล่างรูปหัวใจตรงนี้ครับ ปึ๊บ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ติดกาวลงไปเลย ชึบ พับหัวใจส่วนนี้ลงปึ๊บ อ่า แค่นี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ได้ซองรูปหัวใจกระดาษแบบสวยๆน่ารักน่ารักแล้วนะครับ ก็ใส่ข้อมูลเข้าไปในนี้ได้นะครับ นี่นะครับ อาจจะเป็นจดหมายรักหรือจดหมายบอกความรู้สึกของเราก็ได้นะครับ แล้วสุดท้ายก็ส่งไปเลยนะครับ ส่งไปให้คนที่เราแอบชอบหรือคนที่เราชอบได้เลยครับ โอเคครับ ประมาณนี้เลยครับ จบลงไปแล้ว <laughs> นี่ ซองหัวใจน่ารักน่ารักนะครับ ประมาณนี้เลยครับทุกคน และสุดท้ายนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพี่บูธด้วยนะครับ ยังไงและสุดท้ายครับ ถ้าใครอยากพับอะไรทำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะ โอเคครับ ไว้พบกันคลิปวิดีโอต่อไปครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมครับ สวัสดีครับ